เอาละครับ สวัสดีทุกผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะจ๊ะ จริงๆเสียงในตอนนี้เนี่ยเป็นเสียงที่ผมอัดทีหลังนะครับ ก็จะมาให้เห็นนะครับว่าอัปเดตห้องครัวเป็นยังไงนะครับทุกคนเห็นไหมตอนนี้คือแบบฝุ่นในห้องเยอะมากนะครับผมก็เลยต้องนี่โอ้โหเป็นไง คือต้องย้ายเกือบทุกอย่างออกนะครับเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมผมทั้ง2เครื่องนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องมาตัดคลิปแล้วก็ทำงานในโน้ตบุ๊กอยู่นะครับทุกคนอาจจะลำบากลำบนหน่อยนะครับถ้าคลิปอัพดึกอัพช้ายังไงก็ขออภัยก่อนนะครับแล้วอัปเดตห้องครัวก็ประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ปูกระเบื้องเสร็จเกือบ 90% แล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยห้องในตอนนี้โอเคไปทุกคนครับเราไปลุยหัวข้อของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมก่อนจะอัพซีซั่นอยากเติม CP คุ้มๆทุกคนต้องไปที่ OverTopup up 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 ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยวิธีการเติมก็ง่ายเกินนะครับน้องๆเพียงแค่3ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็คที่จะเติม 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติมเฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอยู่แล้วเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้มีระบบออโต้ด้วยนะครับสะดวกยิ่งกว่าเดิมอีกละหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับผมทุกคนครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับนั่นก็คือคลิปที่ผมจะมาเล่นในเซตที่ผมเล่นบ่อยที่สุดใน BR นะครับเพราะว่าก็มีคนถามผมมาเหมือนกันว่าอยากเห็นเซตหลักของพี่นะครับที่เล่นใน BR เนาะวันนี้ก็ส่งท้ายซีซั่นนะครับเพราะว่า spoil ไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจโคตรเยอะนะครับบอกไว้เลยว่าโคตรเยอะโอเคตรงนี้เลยละกันเอ้ยลืมบอกไปนะครับของแต่งจาก AirDrop นะครับถ้าวันนี้ผมเปิดได้ผมก็จะเปิดให้นะแต่ว่าผมที่ใช้2กระบอกหลักๆนะครับคือตรงนี้เลยผมจะขึ้นภาพให้ละกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็บอกไว้เลยว่าอย่างเดือดครับลงมาและตอนนี้ก็มี FC ผมด้วยนะในห้องนี้แหละครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดไมค์คุยกับเขานะก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็มาแบบมีเพื่อนหน่อยอ๋อ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกลับไม่ทันโอ้โหโอ้โหกลับไม่ทันเพื่อน <laughs> วิ่งไม่ทันอุ้ยเยอะจัดอุ้ยอุ้ย RPG แล้วน่ะ มาดิโอ้โหกระต่ายเว้ย สไตล์จุกจุกจุกแบบดิจิตอลกระสุนหมดนะดิน้องไอ้ยาย สวยว่ะ โอเคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว มาดิมาดิ โอเคมันน่าจะเก็บเพื่อนมันแน่เอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยวิ่งไปข้างหลังเลยครับ เอ้ยออกนอกรั้วหรือเปล่า โถ่เอ้ยถ้าเป็น M13 นี่มันตายไปแล้วเนี่ยโอ้ยิงยากจัดครับมุมนี้ โอ้โหเพื่อนได้ไปเลยครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นของแต่งที่ผมน่าจะขึ้นได้แล้วเนาะก็เป็นปืนที่ผมใช้หลักๆเลยนะครับในการไต่แรง BR แล้วบอกไว้ก่อนว่ามันมีแค่2ปืนจริงๆนะผมแทบจะไม่ได้ใช้ปืนอื่นเลยนะครับมีแค่ M13 แล้วก็ปืนบาเลตนะครับแค่นั้นแหละทุกคนแต่ว่าปืน sniper ตอนแรกนะครับที่ผมแบบไม่ได้จากกล่องแลกปืนนะครับผมจะใช้เป็น DLQ นะครับนั่นแหละแต่ว่าถ้าได้แลกปืนแล้วผมจะใช้เป็นบาเลตนะครับผมขอเรียกบาเลตแล้วกันเนาะปืนเนี้ย จมูกอย่าตัน ขอร้อง โหช่วยไม่ได้ว่ะมันมองไม่เห็นนะทุกคนเพื่อนเราจะไม่ตายฟรีเว้ย เราต้องชุบให้ได้อยู่ เอ้า <laughs> อะไรวะน่ะ นอกรั้วนอกรั้วเจ็บแล้วนอกรั้วเจ็บแล้ว เอ้า โหกำเพื่อนโดนทุกคน ตีเหรอ ตีเหรอโอเคเหลืออีกตัวหนึ่งครับ อันตรายอยู่นะเพราะว่าผมไม่มีเกาะเลยทุกคนตอนเนี้ยโอ้โห มาดิ พีชีพ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็สวยดิ ไอ้ <laughs> ฟรีครับผมบอกเลยแบบนี้โอเคชุบเพื่อนก่อนละกันนะครับเอาชุบไม่ติดอีกชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนโอเค โอ้เมื่อกี้ได้ชุบไม่ทันเลยนะครับโอเคขอเก็บเกราะก่อนละกันโอเคผมจะมาอธิบายเลยละกันนะครับก็ปืนที่ทำไมผมต้องใช้เป็น M13 กับ Barrett ใช่ไหมก็คือในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า M10 เฮ้ย บอทแน่นอน โอเคผมรู้สึกว่า M13 มันเป็นปืนที่ลั่นเร็วแล้วก็แรงมากนะครับสำหรับ BR นะแรงจริงๆนะผมใช้แล้วแบบมันเข้ามือผมมากๆเลยยิงไกลลั่นเร็วอะไรแบบนี้มันเป็นสไตล์ของผมเนาะแล้วก็Barrett นะครับก็ยิงหัวแบบนัดเดียวเลยนะแบบเกือบจอดแล้วกันนะครับ <laughs> ก็ถ้ายิงไปแล้วโอ้โหเกือบตายอ่ะแต่ถ้าเกาะไม่เต็มอ่ะนัดเดียวตายนะครับหัวผมก็เลยคิดว่ามันยัง OP อยู่นะไม่รู้ว่าอัปเดต patch หน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมบอกทุกคนก่อนนะว่าซีซั่นหน้าเนี่ยผมได้รับ spoil มาเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธรองใหม่นะครับแล้วก็ปืนใหม่เนาะรวมถึงจะมีอัปเดตด่านซอมบี้ใหม่ด้วยนะครับโอ้โหด่านซอมบี้ใหม่ก็จะมานะทุกคนก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับด่านซอมบี้น่าจะมีของแจกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นลดนะครับเหมือนจะลดแลกแจกแถมนะครับเป็นโปรโมชั่นแบบว่า สิ้นปีนะครับ Happy New Year อะไรแบบนี้เนาะทุกคนก็รอติดตามเลยนะพรุ่งนี้นะครับแล้วที่สำคัญคือเซ็งมากคือพรุ่งนี้เนี่ยผมต้องไปทำฟันนะครับน่าจะไม่ได้ทำคลิปเลยอะหรือว่าเอาโน้ตบุ๊กไปทำร้านกาแฟผมก็ไม่รู้จะไปพากย์เสียงที่ไหน <laughs> พรุ่งนี้ก็น่าจะต้องลุ้นกันนะครับไม่รู้ว่าจะทำในรถได้หรือเปล่าหรือว่าทุกคนอยากให้ผมทำในรถแบบอัดคลิปแบบพูดในรถเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าผมต้องเดินทางนะครับเพราะว่าผมอยู่นอกตัวเมืองอะเนาะต้องได้เดินทางไปในตัวเมืองนะครับและไม่มีเน็ตไม่มีอะไรด้วยโอเคตอนนี้เพื่อนเรายังไม่เกิดนะครับลุยเลยแล้วกันวันนี้ก็เหมือนกับว่ามาเล่นชิวๆนั่นแหละครับแต่ก็มาบอก เทคนิคการใช้ปืนของผมเนี่ยว่าใช้อะไรบ้างนะที่ตอนนี้เนี่ยคือ BR ครับมันจะเป็นประเภทที่แบบว่าปืนแรกอ่ะมันออกช้ามากครับคือหลังวงแบบ วงบีบไป2วงเลยมั้งนะครับที่ กล่องอัปเกรดปืนมันจะมาครับคือกล่อง AirDrop มันมาอยู่แล้วแต่ว่ากล่องแบบติดตั้งปืนของเรามันยังไม่มาผมก็เลยคิดว่าจะมาแนะนำปืนที่มันแบบใช้ตอนที่เรายังไม่สามารถแลกปืนได้ครับเอ้ยผมได้ยินเสียงนั่นก็คือปืน M13 นะครับ QQ9 ตอนนี้ QQ9 โคตรมานะครับสำหรับ SMG นะแต่ ถ้าพูดถึงปืน Assault Rifle ผมยังคิดว่าAK117 และก็ M13 นะครับดีมากเลยถือว่าดีเลยนะ AK ยังแพ้อะผมบอกเลย แต่ตอนนี้เอ้ย โอ้โถเอ้ย แต่ตัวข้างหลังมันมีผมเห็นนะเมื่อกี้ มันขึ้นตึกตรงนั้นนะครับโอเคช่างมันไปเลยแล้วกันเพื่อนเราลงมา2คนคนนี้ยังไม่มีปืนเลยนะ2คนเนี้ย เราต้องไปช่วยตรงนี้ก่อน เฮ้ยอยู่ตรงนี้เอง โถ่ เอาเด เอาเด สวยแจ่มกระแหลมโจ๊ะปั๊บโอเค หลายๆคนก็น่าจะแบบว่าเอ้ย อยู่บนตึกว่ะเดี๋ยวนะโถ ขึ้นยากจัดตรงนี้ อันแน่อันแน่ โอ้โหดักเลยไม่ได้หรอก นินจาครับนั่นนอนแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมี sniper อยู่ฝั่งนู้นผมขอใช้ snipe ก่อนละกันนะครับปั๊บ แต่ว่าเนี่ยทุกคนดูนะ คืออย่างเงี้ยยิงยังไงก็ไม่ตายแล้วก็ดีดด้วยดูดิถ้ามันไม่ได้แต่งแล้วมันใช้ไม่ได้เลย sniper ตัวเนี้ย ยิงยังไงก็ไม่ตายครับ ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับจะใช้เป็น DLQ ซะมากกว่านะถ้ายังไม่ได้แต่งนะครับ ถ้าแต่งก็จะเป็นปืนนี้แหละ เดี๋ยวนะโอ้โหไปนู่น
บ้านสำโรงพี่เบสอีกนะ
มีคนบอกว่าบ้านผมมีใช่ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ โอ้โหเจ็บ โอ้โหแต่เกาะไม่แตกว่ะเป็นไปได้ไงครับทุกคนเฮ้ยปั๊มเกาะอยู่ มันอยู่มุมไหนวะเนี่ยยิงไม่โดนเลยไปดิครับรออะไรไปเอ๋ หมดตีเฮ้ย M13 มาแล้วเว้ย โอเคผมได้ M13 มาแล้ว รอดตายนะครับแต่เดี๋ยวนี้คือแรงสูงๆนะครับใน BR เนี่ย มันเดือดมากเลยนะเดือดจริงๆครับคือ skill แต่ skill skill ดิ skill แต่ละอย่างเนี่ยคือแบบโกงมากเลยนะเช่นโล่อะไรแบบนี้ผมเจอโล่เมื่อไหร่เนี่ยผมแพ้ตลอดเลยป่ะหาต่อครับได้11 kill ถือว่าเยอะนะถ้าคนยังเหลือ47อะไรแบบเนี้ย One Man Squad นี่ขอแบบว่าซีซั่นหน้านะน่าจะมี buff nerf อะไรขึ้นบ้างนะครับเฮ้ย อะไรครับเนี่ย จริงๆช่วงนี้มันก็ one man squad ได้นะแต่มันลำบากนิดนึงเนี่ยครับโหแบบเขารักกันเกินเนี่ยไม่ว่าจะ map ใหม่ map เก่านะ ยิ่ง Blackout นี่คือแบบว่าเล่นไม่ได้เลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอไปแลก snipe ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเพื่อนไปคนหนึ่งครับ <laughs> ผู้ช่วยเหลือ let's go วับ วับ ปั๊บโอเค ขอเป็น snipe ก่อนแล้วกันนะครับ คือ snipe อ่ะถ้ามันไม่ได้แบบแต่งอ่ะมันใช้ไม่ได้เลยนะ <laughs> ผมก็เลยต้องแลก snipe ก่อนเนาะ M13 ถ้าไม่แต่งมันก็ยังดีอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไป scout ก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าเพื่อนเขาจะช้านิดนึงเนาะ scout ก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยฮอว่ะฮออยู่ข้างบนครับ โอ้ไปนู่นแล้ว ขอหารถสี่ก่อนเถอะตอนเนี้ย โอ้ไม่มีเลยอะทุกคน map คลาสสิกนี่คือแบบว่าหารถค่อนข้างยากเลยครับโอ้ถ้าเป็น Blackout นี่คือแป๊บเดียวอะ เฮ้ยเอาวะเอาวะ โถยอ้าวมีกดแต่ด้วย มาสิครับ โอ้ยโอ้โห เฮ้ยแล้วมันเลี้ยวไปได้ไงอะ โหแล้วมันโดน RPG เต็มๆเลยนะ โหดูดิ โอ้โหดเกิน ตามดิครับเดจาวูโอ้ช่วงนี้นี่คือแบบว่า M13 เป็นที่ฮอตฮิตสำหรับ BR มากๆเลยทุกคนใครที่อยากจะไต่ rank แล้วเล่นปืนดีๆเนี่ยผมก็แนะนำ M13 นี่แหละมันโคตร OP เลยนะวาร์ปของแต่งก็ใครที่กอคลิปนะครับแล้วก็ไม่เห็นเนาะของแต่งอยู่ตรงตอนเปิดคลิปเลยนะครับโถ่เอ้ยไม่ตามแล้วขี้เกียจเฮ้ยไม่เอาไม่เอาได้อยู่ได้อยู่เอ้ยโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตามก็ตามไปเอาชีวิตมาหน่อย โถ่เอ้ยแล้วรถมันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อก่อนผมคิดว่ามอไซค์เร็วกว่าทุกคันนะแต่มันไม่ใช่แล้วว่ะ ไอ้เหี้ย มันจะได้กินมันไหมวะ ขี้เกียจตามแล้วเนี่ยเฮ้ยมีคนว่ะมีคนว่ะเอานี้ดีกว่า ฉลามได้กินเลือดเอาไม่ดิ เอาอ้าว ตัวเดียวด้วยโอเคขอเก็บก่อนแล้วกัน ปั๊บปั๊บ เอาสวยนะสวยนะเดี๋ยวก่อนขอปั๊มก่อนกลัวมันโดดอ้าวอ้าวมีล่อมีล่อ มีล่อโหเกือบพังบอกเลย เกือบพังนะจ๊ะใจเย็นๆเพื่อนโอ้มันยังบินตามเลยวะทุกคน ไปก่อนไปก่อนไปก่อนแล้วก็จอดแล้วก็ หมา เออ อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยมันตามผมทำไมวะโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้ตอนผม stream นี่คือ stream snipe แล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่แล้วเนี่ย โอ้มาตามแบบนี้โอเคไปครับ ต่อกันเลยดีกว่าเฮ้ยเสียงยิงกันขวามือว่ะเฮ้ยข้างหลังเอาเพื่อนยิงใครเอารถใครรถใครรถใครโอ้ยน่าจะมาผิดฝั่งแล้วแหละ โอ้ยจบเลยเฮ้ยรถติดปะน่ะ โอ้ไม่โดนสักนัด <laughs> ครับยังมีเสียงยังมีเสียงยังได้กินนะบอกเลย ป๊าบเฮ้ยแต่ผมออกนอกวงนะเว้ยเนี่ย แล้ววงมันก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอ้ยเอาไงดีวะ
มันมีกระสุนล็อกเก็ตถ้าผมว่า สิ่งนั้นนะ
ครับผมไม่มีครับ เฮ้ยเอามาเอามาเอามา เอามามีเสียงมีเสียง
ข้างหน้ามีแท็กก็
เอ้า โถเนี่ยเวลาผมตามใครแล้วเขาชอบหนีไปหาคนอื่นน่ะ
ข้างหน้ามี
อยู่ไหนวะ หาไม่เจอทุกคนเอ้าข้างล่าง โถเอ้ยเอ้ยมีรถมีรถ ไหนวะอ๋อนี่ อ้าวสองนัดเต็มเต็ม สองนัดเต็มเต็ม อ้าวอ้าวสวยดีครับแบบนี้ ไปตายซะ <laughs> ข้าจะเข้าวงก่อนแล้ว ปั๊บ แล้วเป็นไงบ้างครับผมตัวละครตัวใหม่ทุกคน <laughs> ลืมพูดไปเลย โอเคสวยอยู่นะผมรู้สึกว่าเวลาทำอะไรต่างๆนะมันมีเอฟเฟกต์เสียงของตัวละครตัวนี้ด้วยนะ และเป็นเสียงแบบผู้หญิงนั่นแหละผมก็ไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรเนี่ยไม่ได้ตั้งใจฟังเลย โอเควิ่งเข้าวงก่อนตอนนี้รู้สึกว่ามัน ไกลจัดอะ ฮะ มีเหรอเพื่อน โห
ข้างหน้ามีคนฮะ
โอเคครับผม ปั๊บปั๊บ โหวิ่งวิ่งหยุดๆแบบนี้ไม่ได้ดิ โอ้ยโอ้ยเอา ช่วยหน่อย โอ้โหถือปืนผิดโอ้โหทุกคนจบแล้ว โอ้เมื่อกี้ถือ sniper จะไปยิงเฉยเลยอ่ะโอ้ไม่รอดมา โอ้ชีวิตผมโอ้ชีวิตผมตายกับวงเหรอวะ โอ้ เอ้าโอ้โหเพื่อนกดหมอให้ไม่รอด จบชีวิตผมไม่ได้เกิดแล้วแหละครับ โอ้เมื่อกี้ถือ sniper ออกมาเฉยเลยอ่ะโอ้อันนี้พลาดเองนะครับ <laughs> คลิปวันนี้ก็ชิวๆอย่างที่บอกไปนะครับโอ้โหมาทำงานนอกบ้านด้วยสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเซ็งมากว่าถ้าผมถือ M13 ไปเมื่อกี้ผมก็ไม่น่าจะตายกับวงด้วยนะเพราะว่ามันมีรถอยู่นะครับเมื่อกี้แต่ เซ็งจัดเลยอ่ะทุกคนลองย้อนไปดูได้นะตื่นเต้นเกินโดนยิงเฉยเลยมันน่าจะโดดมาจากหอคอยนะครับแล้วก็ สอยผมเฉยเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ต้องเชียร์เพื่อนแล้วโอ้โห โอ้ sniper บนเขา ไม่ใช่บนเราไม่ต้องกลัว แอบก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด เฮือ เฮืออุ้ยเกือบตาย เอามัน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 คนสุดท้าย คนสุดท้ายคือฝั่งเราอ่ะคนสุดท้ายแล้วตอนเนี้ย เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยโอ้โหสุดเกินไม่ต้องมีเวลาการเติมเลือดเลยครับ จังหวะนี้ เฮ้ยตรงนู้นก็มีว่ะมี sniper ว่ะเพื่อนสู้ๆเฮ้ยเฮ้ยรถมาข้างหลัง รถมาข้างหลัง เอาวะเอาวะมีเล่นมีเล่นบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย หูหูหูเป็นไงเป็นไง M13 พ่อทุกสถาบันเดี๋ยวใคร airborne ใคร airborne มาระวัง เฮ้ยโดนมาว่ะ บนฟ้าก็มีนะเพื่อน เฮ้ยหลังโหชัดเจนเสียงเมื่อกี้ เสียงเมื่อกี้นี่มันเฟนเนกนี่นาอุ้ยมันไม่ใช่เฟนเนกแล้วยังไงอะครับแล้วยังไงบอกเลยทีมผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เฮ้ยบนหัวบนหัวเฮ้ยบนหัวครับ
บนหัวเพื่อนบนหัว
โอ้บอกแทนขอบใจมาก โอ้ซ้ายมือซ้ายมือเข้าแล้ว โอ้เป็นไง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  โอ้โหเกือบดีฮะเหลือตัวเดียวจะแชมป์ <laughs> โอเคได้ที่3นะครับผมทุกคนครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยสรุปก็มีแค่เรื่องของการที่ผมมาบอกของแต่งที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับทั้ง2กระบอกไม่ว่าจะเป็น snipe หรือ Assault Rifle เนี่ยทุกคนก็ลองแต่งตามดูแล้วก็ใช้ตามผมดูได้นะครับอันนี้เป็นปืนที่ผมใช้ลง rank BR บ่อยที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนที่เก็บจากพื้นเนี่ยผมก็ใช้เป็นปืน M13 นะครับโดยเป็นปืนที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วนะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย